หลังจากเป็นดราม่าดังนะครับ ถูกกองเซ็นเซอร์สั่งห้ามฉายนะครับ จนต้องไปปรับเนื้อหามาเนี่ยครับ จนวันนี้ก็ได้รับชมกันแล้วกับหุ่นพยนต์และปลุกพยนต์ครับ สำหรับหุ่นพยนต์เนี่ยครับผมเป็นคนหนึ่งเลยที่ถ้าใครดูใน TikTok นะผมจะพูดถึงเรื่องนี้ไว้ตั้งนานแล้วไว้ตั้งแต่ปล่อย teaser แรกเลย เพราะมันน่าสนใจมากจริงๆ ที่แบบว่าเราจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับมนต์ดำเกี่ยวกับ การเล่นคุณไสยใส่หุ่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอเราดูลึกไปจริงๆแล้วนะฮะ ยิ่งมีกระแสมาห้ามฉายด้วยอะไรด้วยเนี่ยยิ่งกระพือกระแสของหนังให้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 มารู้สึกน่ารับชมขึ้นมากขึ้นไปอีกนะฮะซึ่งทีมงานเนี่ยครับก็ที่รู้มาก็จะเป็นทีมงานเดียวกับที่เคยทำพี่นาคทั้งสามภาคนะครับซึ่งผมเนี่ยก็รับชมไปแล้วทั้งสามภาคเหมือนกันแต่เขาเขาบอกว่า นี่จะเป็นการดำเนินเรื่องเรื่องแบบเป็น horror เต็มตัวไม่เหมือนพี่นาคเพราะว่าพี่นาคมันจะเป็น horror comedy มันจะมีส่วนผสมของของของตลกของการวิ่งหนีผีของการอะไรอย่างนี้อยู่ซึ่งตรงนี้ครับเขาจะจริงจังเลยกับหุ่นพยนต์นี่คือเขาจะตัด part comedy ที่เคยเป็นในพี่นาคทิ้งหมดเลยและจะเดินหน้าสู่การแบบว่านำเสนอเรื่องราวสยองขวัญเต็มตัวฮะซึ่งเนื้อเรื่องนะครับหรือคอนเซ็ปต์ต่างๆเนี่ย ผมต้องชมว่าดีเลยนะครับ เรื่องของ set up หมู่บ้านที่เขามีความเชื่อนะฮะเรื่องหุ่นเรื่องการบูชาหุ่นเรื่องการปั้นหุ่น ถ้าใครในสมาชิกในครอบครัวเสียชีวิตหรือใครในหมู่บ้านเสียชีวิตเนี่ยฮะเขาก็จะปั้นหุ่นเป็นตัวแทนของคนคนนั้นและเอาเถ้ากระดูกเนี่ยครับไปใส่ไว้ในหุ่นเป็นตัวแทนเหมือนว่าเขายังอยู่อันนี้ทำได้น่าขนลุกนะแล้วก็เป็นความเชื่อที่ผมรู้สึกว่าอ่ามันมันมันดึงมันมีเสน่ห์มันดึงให้คนรู้สึกว่าอยากรู้อยากเห็นแล้วก็อยากที่จะลงลึกไปกับอ่าหมู่บ้านนี้ว่ามันจะเป็นยังไงแล้วจะเกิดเรื่องราวอะไรเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องราวของไทม์ครับเป็นหนุ่มอ่าน่าจะเป็นหนุ่มกรุงเทพแล้วก็ต้องมาที่หมู่บ้านนี้ครับเพื่อที่จะตามหาพี่ชายที่บวชเป็นพระ และขาดการติดต่อไปหายไปนานมากก็จะมาแจ้งข่าวร้ายว่าพ่อแม่เสียแล้วกับพี่ชายนั่นแหละแล้วทีนี้พอมาถึงที่วัดในหมู่บ้านเนี่ยครับก็กลับรับรู้เรื่องราวแปลกๆมาว่าพี่ชายตัวเองเนี่ยครับถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรที่ที่ฆ่า เจ้าอาวาสคนเก่าและหนีไป ดังนั้นนะครับไทม์เนี่ยครับเริ่มรับรู้ถึงอะไรที่ไม่ชอบมาพากลก็เลยอยากจะขออาศัยอยู่ที่วัดนี้เพื่อสืบเรื่องราวเพื่อตามหาความจริงว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนั่นเองครับนี่คือเรื่องทั้งหมดแล้วก็จะมีเรื่องอื่นเกิดขึ้นตามมานั่นเองซึ่งรู้อะไรไหมครับมันเป็นบทที่โคตรจะง่ายเลยมันมันเป็นอะไรที่มันง่ายมากอ่ะ อ่าแล้วก็การตัดสินใจกระบวนการตัดสินใจมันแทบแทบแบบว่า ไม่ต้องคิดเลยอะครับคือแบบว่าอ่าพอเรารู้ว่ามันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นแล้วเราต้องการจะสืบเนี่ยฮะคือเรา เราจะตัดสินใจแบบแบบพระเอกจริงเหรอหรือว่าเราทำไมไม่ไม่ไปปรึกษาใครหรือตำรวจหรือหรืออะไรอย่างนี้ซะหน่อยแต่กลับ อยู่ณสถานที่นั้นเพื่อเพื่อเพื่อสืบหาเรื่องราวประหนึ่งตัวเองเป็นเป็นเป็นนักสืบเป็นอะไรอย่างนั้นน่ะก็เลยแบบว่าพอทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นการ set up ที่ที่ที่ ค่อนข้างจะเป็นการจับวางเกินไปอ่ะมันไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าอ่ามันจะเกิดขึ้นจริงอ่ะมันเหมือนแบบว่ามันเหมือนเราโดดเข้าไปในเกมแล้วเราถูกจับวางไปในสถานการณ์แบบนี้มากกว่าที่มันจะที่มันจะมันก็เลยดูไม่ลื่นไหลนั่นเองฮะอ่ะส่วนที่ดีนะครับผมชอบ location ครับแล้วก็พวก prop ต่างๆพวกหุ่นต่างๆนะฮะซึ่งทีมงานต้องชมทีมงานหาหา location นะครับแล้วก็พวก prop พวกอะไรต่างๆอ่ารูปปั้นอ่าพ่อปู่อะไรอย่างเงี้ยหรือพวกของบูชาอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันมันทำให้เนื้อเรื่องนี้ดูจริงจังขึ้นมามันทำให้เรารู้สึกว่า เอ่อผมชอบที่จะมองพวกของประกอบฉากอะเพราะมันดูขลังแล้วก็ถูกจัดวางมาได้อย่างแบบว่า ตั้งใจอะครับคือพวกหุ่นต่างๆอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยผมชอบผมให้คะแนนตรงนี้แต่ด้านงานภาพอะครับก็ไม่ไม่ได้ถึงกับกับว้าวมากสักเท่าไหร่และบางฉากก็ยังมีการตัดมุมกล้องที่ค่อนข้างที่จะใช้มุมกล้องแปลกๆนะฮะซึ่งอาจจะเข้าใจว่ามันอาจจะต้องเป็นการตัดเพื่อเลี่ยงประเด็นปัญหาที่เคยเกิดขึ้นกับกองเซ็นเซอร์นะฮะอันนี้ไม่รู้ว่า น่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะว่าบางฉากก็ตัดต่อได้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 รู้สึกอึดอัดดูรู้สึกว่าแบบมุมภาพดูค่อนข้างแปลกๆนั่นเององค์แรกของหนังนะครับที่พาพระเอกเนี่ยเข้าไปในหมู่บ้านแล้วก็ค้นพบเรื่องราวต่างๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะทำได้ในมาตรฐานที่ดีนะครับด้วยความที่ว่าตัวละครมันเยอะมากเนี่ยฮะการที่พาเราค่อยๆไปรู้จักกับตัวละครพาเราไปเจอสถานการณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าอ่ามันมีความ feel ของกลิ่นการสืบสวนสอบสวนขึ้นมาแต่ พระเอกเราไม่ได้ ไม่ได้สืบหาอะไรเลยด้วยซ้ำอ่ะคือ หลักฐานต่างๆนะครับหรือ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  key point key ต่างๆอ่ะ ถูกโยนเข้ามาหาพระเอก ดื้อๆด้วยด้วยด้วยสถานการณ์ด้วยตัวของคนในหมู่บ้านเองอ่ะคือพระเอกไม่ได้ไปหาความจริงอะไรเลยนอกจากเดินไปเดินมาในป่าทำตัวเหมือนตัวเองเป็นเบอร์โนบลองในในเอาอ่ะแต่แต่แบบว่าไม่ได้เจออะไรด้วยตัวเองเลยอ่ะแต่ว่าพวกพวก หลักฐานต่างๆกลับไปเจอด้วยการที่แบบว่าเขาพูดออกมากันดื้อๆเขาวางทิ้งไว้ดื้อๆซะอย่างนั้นนะครับคือเราจะไม่ได้เห็นแบบว่าการสืบสวนหรือหรือการซ่อนอะไรไว้ใต้พรมที่ที่ที่มีชั้นเชิงในการซ่อนเลยครับมันจะถูกพูดออกมาดื้อๆมันจะเป็นประโยคที่ค่อนข้างที่เรารู้สึกว่ามัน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 ไม่ได้มันไม่ได้ smooth อะแล้วมันไม่ได้คนธรรมดาไม่ได้พูดแบบนี้แต่จงใจพูดเพื่อที่จะเอาหลักฐานเนี่ยยัดใส่หัวพระเอกยัดใส่ตัวพระเอกว่าอ๋อพี่เป็นอย่างนั้นพี่เป็นอย่างนี้ผ่านจากผ่านคำพูดของตัวละครอื่นๆตรงนี้ก็เลยแบบว่ามันก็เลยดูไม่ค่อยมีชั้นเชิงสักเท่าไหร่แล้วก็พัฒนาการตัวละครนะครับอันนี้พัฒนาการด้านตัวละครตัวเดียวนะยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสองตัวละครนะเอาแค่ตัวพระเอกนะครับเราไม่รู้ อารมณ์ของพระเอกเลยว่า ทุกตั้งแต่พระเอกเนี่ยครับมาที่ แล้วที่หมู่บ้านนี้เรื่องราวแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นมีคนเสียชีวิตมีคนตายมีคนโดนของอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วคนก็ไปบูชาคนที่หมู่บ้านเขาก็จะไปบูชารูปปั้นที่ว่ารูปปั้นพ่อปู่อยู่แล้วแล้วพอเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาเนี่ยครับตัวพระพระเอกเนี่ยครับอยู่ๆนะฮะอยู่ๆมันก็จะมีซีนหนึ่งที่พระเอกประหลอดแตกขึ้นมาแล้วก็จะไปอาละวาดจะไปทำลาย อ่า รูปปั้นพ่อปู่ ซะอย่างนั้นแบบกูไม่กลัวมึงไม่จริงเว้ยมึงแน่จริงมึงออกมาดิซึ่งที่ผ่านมาครับเรายังไม่เห็นพัฒนาการด้านอารมณ์ของพระเอกเลยอะว่าทำไมถึงถึงถึงแบบอยู่ดีก็จะไปปี๊ดปี๊ดขึ้นไปแล้วก็จะไป จะไปทุบทำลาย ถึงขั้นแบบ ทุบทำลายอะทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ครับยังยังไม่ได้มีซีนอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าพระเอกเนี่ยอ่ะจะจะโมโหหรือหรือหรืออะไรเลยอ่ะอยู่ดีก็อยากจะใส่มา คือเข้าใจครับว่าว่าตัวพระเอกอ่ะเป็นถูกถูกตั้งไว้ว่าเป็นคนกรุงเทพแล้วก็เป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่อง งมงายไม่เชื่อเรื่องบูชาไม่เชื่อเรื่องอะไรแบบเนี้ยแต่ การพาเราไปถึงจุดที่พระเอกมันเดือดถึงขนาดนั้นได้อะครับมันไม่มีเลยอะอยู่ดีๆก็แบบอ้าวโมโหอะไรวะอย่างเงี้ยแล้วพอมาถึงเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสองตัวละครนะฮะนั่นก็คือตัวละครมันจะมีตัวละครอีกตัวละครหนึ่งที่เป็นตัวละครสำคัญนั่นก็คือตัวละครที่ชื่อว่าเต๊ะที่เป็น เด็กพิเศษนะครับค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ไม่ไม่ปกติไม่สมประกอบอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เป็นเด็กวัดอยู่ในหมู่บ้านเงี้ยครับซึ่ง พระเอกเนี่ยก็จะพัฒนาความสนิทสนมกับเต๊ะไปแต่ผมรู้สึกว่าตรงนี้ครับมันไม่มีอะไรที่ธรรมชาติเลยอ่ะ <laughs> มันแบบ มันโคตรจะไม่ธรรมชาติเลยด้วยด้วยบทด้วยอะไรที่มันดูโคตรที่จะเป็นนิยายโคตรที่จะเป็นละครเลยแล้วคนจริงๆไม่น่ามีมาพูดอะไรกันแบบนี้มันทำให้ผมรู้สึกว่า ทุกครั้งที่ที่เข้าฉากด้วยกันนะฮะเอ่อมันเหมือนมันเหมือนนักแสดงผมผมนั่งดูอยู่หน้าจอครับมันเหมือนผมดูนักแสดงคนหนึ่งอะครับที่เดินเข้าไปในฉากแล้วก็พูด dialogue ตามบทแล้วก็แสดงตามที่ผู้กำกับ brief เอ่อแล้วก็ไม่ได้แล้วเรานั่งรอผู้กำกับสั่ง cut อะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกถึงหัวจิตหัวใจเลยว่านี่คือตัวละครนั้นจริงๆว่าคุณสวมบทเป็นตัวละครนั้นจริงๆหรือว่าบทพูดนั้นนะมาทำให้คนดูเชื่อได้ว่าโอเคเขาจะพูดกันอย่างนี้จริงๆอะมันก็เลยทำให้ตรงนี้ครับมันมันค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะไม่ดีสำหรับผมเลยผมและหลายๆฉากมากที่มันที่มันเป็นแบบนี้ครับมันก็เลยรู้สึกว่าผมผมเนี่ยไม่อินกับตัวไทม์ที่เป็นพระเอกเลยด้วยซ้ำเพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาไม่ได้แสดงความเป็นไทม์ออกมาเลยอ่ะคือมันไม่ไม่มีอะไรจดจำเกี่ยวกับไทม์สักเรื่องเลยจนจบเรื่องนะฮะสำหรับผมและถ้าให้พูดกันตรงๆนะฮะผมว่านี่คือการพายเรือในอ่างครับคือด้วยความที่เราดูพี่นาคมานะเราดูพี่นาคมาสามภาคเนี่ย เนื้อเรื่องเป็นยังไงครับเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับวนเวียนอยู่กับอะไรความเชื่อพระเณรผี ความเชื่อพระเณรผีความเชื่อพระเณรผี และพอมาหุ่นพยนต์คุณก็ยังจะเล่าความเชื่อพระเณรผีอีก มันก็เลยดูมันเป็นอะไรที่มันซ้ำไปหมดเลยครับการดำเนินเนื้อเรื่องของหุ่นพยนต์เนี่ยถ้าใครดู พี่นาคมาเนี่ยครับจะรู้ว่าแทบจะถอดแบบการเล่าเรื่องกันมาแบบเด๊ะๆเลยด้วยซ้ำคือเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆการวางว่าการวางตัวละครมาหลอกว่าว่าจะน่าจะเป็นคนร้ายที่แท้จริงแต่จริงๆไม่ใช่อะไรประมาณนี้แค่ขาดแค่หุ่นพยนต์มันขาดแค่ มีคนมากรี๊ดๆแล้ววิ่งหนีผีเท่านั้นมันก็จะเป็นพี่นาคภาคสี่อยู่แล้วเป็นอะไรที่มันมันมันค่อนข้างที่จะไม่ใหม่เลยอ่ะแล้วก็จุดจุดพีคที่มันเป็นเรื่องราวที่ต้องเฉลยของเรื่องอ่ะยังทำได้ drop กว่าภาคภาคก่อนๆของพี่นาคซะอีกอ่ะคือแล้วในแง่ของการหยิบมาดูซ้ำอ่ะผมยังรู้สึก enjoy กับพี่นาคภาคหนึ่งภาคสองอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าที่จะดูหุ่นพยนต์ซ้ำอีกรอบซะอีกอ่ะแง่ของเรื่องราวด้านงานสยองขวัญนะครับ ผมบอกตรงๆเลยว่า หนังเรื่องนี้ไม่มีอะไรใหม่เลย มันทุกซีนทุกอะไรอย่างเงี้ยการหลอกผีอะไรต่างๆอ่ะ มันเป็นการ หยิบจับของเดิมมาล้างตะกร้าใส่ตะกร้าแล้วก็ล้างน้ำใหม่เรารู้สึกว่าการหลอกแบบนี้เราเห็นมาแล้วในในหนังเรื่องอื่นหรือว่าเราเห็นมาแล้วในหนังพี่นาคก็ดี อ่า location แบบเนี้ย set up แบบเนี้ยโอ้โหโคตรจะพี่นาคเลยเราเคยโดนผีหลอกตรงนี้มาแล้วอะไรประมาณเนี้ย แล้วยิ่งฉาก jump scare อ่ะมันเป็นอะไรที่ผมโกรธมากๆครับเพราะว่าเขาไม่ได้ jump scare คนดูเพื่อเพราะความกลัว แต่ว่าหนังจะเล่นจะเล่นด้วยเสียงที่แม่งโคตรดังเลยเสียง sound effect ที่โคตรดังเลยแบบว่าตึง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 แทงอย่างเงี้ย ผมสะดุ้งนะผมยอมรับว่าผมสะดุ้งแต่ผมสะดุ้งเพราะความตกใจมันไม่ได้มันไม่ได้สะดุ้งเพราะความกลัวเลยสักนิดเดียวอะฮะความที่หนังเรื่องนี้ครับมีตัวละครรองเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทั้งเณรทั้งคนในหมู่บ้านทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บวกกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านต่างๆนานาด้วยมันก็เลยทำให้หนังเรื่องนี้มันมี subplot ที่เยอะไปหมดเลย คือคือมัวแต่แวะเล่าเล่าเรื่องนั้นเล่าเรื่องนี้แล้วทีนี้ครับเรื่องที่ควรจะขยี้เรื่องที่ควรจะเล่าก็ไม่เน้นแล้วก็ไปเน้นว่าเรื่องราวที่ที่ที่ไม่ค่อยจำเป็นเช่นเช่นเรื่องของเณรอะไรแบบนี้ซะอย่างนั้นซึ่งผมว่า part หนึ่งครับที่ที่ผมรู้สึกว่าเริ่ม enjoy ขึ้นมาแล้วก็เฮ้ยมันดึงคนดูได้อยู่ว่ะแล้วมันน่าสนใจมากๆเลย คือ part ในตัวอย่างนะครับที่ที่จะมี ผู้หญิงในหมู่บ้านคนหนึ่งที่ชื่อมีนาแล้วก็เหมือนกับโดนโดนโดนคุณไสยโดนจากหุ่นพยนต์เข้าอะไรประมาณเนี้ยซึ่งตรงนี้มันทำได้ดีเลยอ่ะมันทำได้ดีแล้วมันทำได้น่าติดตามมากๆอ่ามันมันทำได้น่าติดตามว่าเฮ้ยแล้วมันจะเป็นยังไงต่อผมยอมรับเลยว่านี่คือ part ที่ดีที่สุดของเรื่องสำหรับผมเลยนะ part ของของมีนาเนี่ยกำลังจะ peak กำลังจะ peak แล้วเนี่ยครับกับเรื่องไม่เล่นต่อซะอย่างนั้นกับเรื่องที่จะตัดบท ให้แบบอ้าวตายหรือว่าอะไรอย่างนี้แล้วก็ไปเล่าเรื่องอื่นต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยครับคุณควรขับเน้นเรื่องนี้เลยเพราะมันเป็นเรื่องอะไรที่มันเอาคนดูอยู่มากๆเลยนะแต่เพราะไม่เน้นนะฮะมันก็เลยทำให้ความปะติดปะต่อของเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ค่อย smooth เพราะว่ามัวแต่ไปแวะเล่าเรื่องตรงนั้นแวะเล่าเรื่องตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยรวมถึงการตัดฉากที่ ที่ยังไม่ค่อยไม่ค่อย smooth อ่ะผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับการที่ว่าจะต้องไปเรียบเรียงหนังมาใหม่หรือเปล่ามันก็เลยทำให้หลายฉากเนี่ยครับดูค่อนข้างที่จะงงๆเสียนิดหน่อยรู้สึกว่าเหมือนการนั่งดู footage ต่อกันอะเหมือนเขาเอา footage แค่มาต่อกันนะครับ แล้วก็ situation หนึ่ง สอง สาม สี่ไปเรื่อยๆจนถึงจุด peak จุด peak ก็อ้าวนี่จุด peak แล้วเหรอแล้วก็จบอ้าวจบแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่ได้มีกราฟที่ว่าจะพุ่งขึ้นไปแตะทำให้คนดูรู้สึกว่าหายใจไม่ทั่วท้องหรือหายใจไม่ทันเหมือนนั่งเล่นรถไฟเหาะคือถ้าคือคือมันต้องพาคุณไปไคลแม็กซ์อย่างนี้ดิแต่นี่คือเลียไปอย่างนี้ มันก็เลยก็เลยไม่มีจุดไหนเลยที่ที่รู้สึก peak แต่ยังดีที่ว่าเรื่องของจุดหักมุมท้ายเรื่องนะครับท้ายเรื่องจริงๆเลยนะมันทำได้ดีอยู่มันทำหน้าที่ของมันได้ดีอยู่ที่เขาจะใส่มาตรงเนี้ยเออก็เลยก็เลยบวกคะแนนให้ขึ้นให้ขึ้นมาบ้างให้ผมยังเนี่ยให้ผมเนี่ยยังบันเทิงกับอะไรแบบนี้กับเรื่องนี้อยู่บ้าง มาถึงการดีไซน์ของไอ้ผีขนมเปียกปูนนะฮะที่เราเห็นในตัวอย่างอ่ะ คือ คือผมพูดตรงๆดีไซน์ยังสู้ผีก่อนๆในพี่นาคไม่ได้เลยอ่ะพอดีไซน์มาเป็นไอ้ผีขนมเปียกปูนแล้ว ซี จี อะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ย อ่ายิ่งยิ่งฉากที่ อ่ามันจะมีผีเขาเรียกว่าผีหุ่นพยนต์ไอ้พวกนี้จะจะเป็นการนำร่างมนุษย์นะครับมาปั้นเป็นหุ่นแล้วก็ปลุกเสกอะไรเข้าไปแล้วทีนี้พอสลายหายไปเนี่ยพอพอแพ้แพ้พระเอกแพ้พระแพ้อะไรอย่างเงี้ยก็สลายกลายเป็นฝุ่น ซึ่ง ซึ่งให้ทุกคนมองอ่านึกถึงธานอสนะครับตอนจบอ่า Avenger Endgame อ่ะที่แบบค่อยๆสลายกลายเป็นฝุ่นอ่ะแบบนั้นเลยฮะแบบนั้นเลยแต่แค่แบบว่า ซี จี ในเรื่องเนี้ยไอ้ตอนสลายกลายเป็นฝุ่นอ่ะแม่งมันเหมือน PowerPoint อ่ะมันเหมือนการเปลี่ยนสไลด์ PowerPoint ตอนเด็กๆเคยเห็นป่ะเออมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอ้าถ้าจะดีไซน์แบบนี้คือผมคิดว่าแบบอ่ะพอหุ่นหุ่นไอตัวหุ่นที่ปั้นออกมาอย่างเงี้ยนะอ่ะถูกถูกชำระล้างแล้ววิญญาณอะไรจะไปเกิดอะไรเงี้ยอาจจะแข็งไปเลยอ่ะยืนแข็งไปเลยอย่างเงี้ยน่าจะเท่กว่าสลายไปแบบ ซี จี แบบนั้นนะ ผมรู้สึกนะและอีกอย่างเรื่องนี้ครับการสับขาหลอกในเรื่องอ่ะไม่รองรับด้วยเหตุผลใดๆเลยเอาจริงๆนะผมมานั่งอ่าผมไปดูมาเมื่อสองวันก่อนด้วยนะแล้วผมมานั่งหาเหตุผลให้กับตัวละครต่างๆเพื่อเพื่อเพื่อ support เขานะ support ตัวละครเหล่านั้นนะ อ่าเช่นมันจะมี scene หนึ่งครับที่ที่พระเอกเหมือนจะโดนฆ่าตายด้วยด้วยหุ่นพยนต์และแล้วเหมือนจังหวะที่พระเอกกำลังจะตายเนี่ยแวบไปเห็นพระรูปหนึ่งที่เป็นตัวดำเนินเรื่องครับพระเก่งอ่ะไอ้พระกล้าเออพระกล้า แล้ว มันทำให้เหมือนเหมือนจะหลอกคนดูครับว่าว่าพระกล้าเนี่ยต้องเป็นตัวร้ายแน่ๆเลยเพราะว่าพระกล้าเนี่ย ทำเหม็นพระเอกมาตั้งแต่มาถึงเลยเอ็งกลับไปเถอะไอ้น้องฆาตกรอะไรประมาณเนี้ยอ่าแต่ทีนี้ครับกลับกลายเป็นว่าเหมือนพอมาพอมาเฉลยทุกอย่างเนี่ยครับเรื่องราวทุกอย่างกลับกลายเหมือนพระกล้าพระกล้าเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนก็ไม่ไม่กล้าทำไม่กล้าต่อต่อต้าน หลวงน้าที่เป็นบอสใหญ่ของเรื่องอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ตอนสุดท้ายยังมาช่วยบิณฑบาตชีวิตพระเอกไว้อีกทั้งที่แล้วทั้งที่ตอนนั้นอ่ะเองจะฆ่าพระเอกเลยนะเว้ยเองจะฆ่าพระเอกเองหักคอพระเอกอ่ะ แต่ว่ายังดีตอนนั้นมีเจดมาช่วยไว้ทันก็เลยรู้สึกว่าแบบเขาทำไปทำไมนี่คือคำพูดคำถามในหัวผมเขาทำไปทำไม เอ่อทำให้ความไม่รู้หรือว่าหรือว่าหรือว่าช่วยวะตอนนั้นหรือว่าช่วยวะแต่ที่แน่ๆผมไม่รู้ว่าเหตุผลของแท้แท้ที่แท้จริงของตัวละครมันจะเป็นยังไงแต่ผมรู้ว่าเหตุผลที่ผู้กำกับใส่มาเพื่ออยากจะสับขาหลอกแต่มันเป็นการสับขาหลอกที่มันไม่มีเหตุผลรองรับเลยอะครับ พอมันจะมานั่งคิดย้อนเหตุผลกลับไปทีละฉากทีละฉากทีละฉากจริงๆทุกชิ้นที่ถูกซ่อนไว้อะมันก็เลยไม่มีความสมเหตุสมผลในตัวละครเลยอะครับคือการกระทำของตัวละครนะครับไม่มีเหตุผลนอกจากที่ถูกใส่มาเพื่อหลอกคนดูเท่านั้นแล้วก็เรื่องของ หลักฐานชิ้นสำคัญที่จะต้องไขคดีของเรื่องเนี่ยก็ถูกซ่อนไว้ง่ายๆอ่ะถูกซ่อนไว้ในหนังสือเล่มหนึ่งที่ไม่ได้ถูกซ่อนไว้ตรงไหนเลยอ่ะแค่แบบหยิบมาเจออ้าวอ้าวมึงอ้าวอ้าวอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่ามัน มันง่ายไปหมดนะครับมันง่ายไปหมดมันง่ายมากๆเรียบราบไปหมดเลยก็ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างผิดหวังนะฮะสำหรับผมแล้วก็นี่เป็นความคิดส่วนตัวนะครับถ้าใครดูมาแล้วหรืออะไรมาแล้วเนี่ยก็ลองมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะฮะเรื่องของประเด็นศาสนาที่ที่จะนำเสนอในเรื่องเนี่ยครับ มันไม่ได้เผ็ดร้อนไปกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในสังคมเลยอ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นการตีแผ่อะไรแบบนั้นเพราะว่าคุณเล่นประเด็นที่ใกล้ๆกับหนังที่เคยทำไว้ดีมากๆนะฮะเรื่องการตีแผ่ศาสนาอย่างน่ากระปกอ่ะ ก็เลยก็เลยไม่ก็อ่าเขาเรียกว่ามันก็ต้องถูกยกไปเปรียบเทียบอย่างอย่างสู้ช่วยไม่ได้อย่างสู้ไม่ได้อะครับแล้วก็เรื่องของการนำเสนอเรื่องของศรัทธาความงมงายความเชื่อเนี่ยครับถ้าอย่างยกตัวอย่าง ก็ต้องต้องถูกเอาไปเทียบกับอีกเรื่องหนึ่งอย่างร่างทรงที่เขาคุยพูดกันเรื่องใกล้ๆกันนี้อยู่ดีซึ่งอย่างร่างทรงอะครับมันยังทำให้คนดูกลับไปคิดที่บ้านว่าเฮ้ยแล้วสรุปแล้วเนี่ยย่าบาหยันเนี่ยมีจริงหรือไม่มีจริงอะไรประมาณนี้เราแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณศรัทธาไหมอะไรแบบนั้นอะตรงนั้นอะทำได้ดีมากกว่าครับซึ่งถ้าลองเอามาเทียบกับหุ่นพยนต์คนเขาพยายามตั้งคำถามกับคนดูครับว่าคุณจะศรัทธาในพ่อปู่จริงหรือไม่อะไรประมาณนี้แต่หนังก็ไม่ให้โอกาสคุณได้คิดคำตอบครับเพราะหนังจะตอบให้เองแล้วว่า yes พ่อปู่มีจริงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ได้ไม่ได้ออกอเดินออกมาจากโรงแล้วเหมือนว่าผมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในนั้นอ่ะผมไม่ได้เอาอะไรกลับมาเลย มันก็เลยมันก็เลยเป็นอะไรที่มันมันมันรู้สึกว่าผิดหวังนะครับสำหรับผมสำหรับผมเรื่องนี้นะครับห้าเต็มสิบเท่านั้นครับมันเหมือนการเอา พี่นาคมาเล่าในอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะผิดหวังเพราะมันไม่มีอะไรใหม่ผมชื่นชอบเรื่องนี้จริงๆเลยก็แค่เรื่องของ location แล้วก็เรื่องของ prop อ่าแล้วก็จุดหักมุมท้ายเรื่องมันยังทำให้คนดูรู้สึกสนุกรู้สึกว่าโอเคคุ้มค่าที่นั่งดูจนถึงท้ายเรื่องได้อยู่ไม่ได้ว่าอะไรทีมงานนะครับแต่ว่าทีมงานเนี่ยคือคือพอไปทำพี่นาคเนี่ยครับพอมันมี part ของความ comedy เข้ามาเนี่ยครับกลับกลายเป็นว่าคนดูชอบจนมีถึงสามภาคแต่พอตัดส่วนนั้นออกหมดอะกับนี่เราจะเห็นแผลเต็มไปหมดเลยเพราะว่าพอมันเล่าเรื่องที่จริงจังขึ้นคนดูก็คาดหวังความจริงจังที่ยกระดับมากขึ้นกว่าพี่นาคแต่เนี่ยครับมันไปไม่ถึงเลยครับกับหุ่นพยนต์นั่นเองฮะเอาละครับก็ ถ้าใครดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็ลองมาพูดคุยกันได้ พูดคุยกันอย่างสุภาพชนนะครับ เรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันสำหรับหนังสำหรับคนที่ชอบชื่นชอบการดูหนังสยองขวัญนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบนะครับ กดไลค์ กดติดตามนะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็มาพูดคุยกันได้ในช่องทางนี้ครับ หนังหยองโปรเจกต์ครับผม